เป็นแนวใดแม่ตู้กกปลายสาเหตุนี่ฮะ
ก็ ว่าเตะบ้านเตะบ้านแล้วบัดนี้เตะบ้านแล้วหมู่ผู้ดึงหั่นน่ะดึง
อืม อืม
ดึงขึ้นเพิ่นเซลม ดึงขึ้นแล้ว เพิ่นเขาดึงขึ้นแล้วเพิ่นละว่า
อืม
บางหนึ่งแล้วแล่นเตะนะ
เด่นเตะหมากบักบานหรือเตะคน
เตะคน
อืม เตะถือใส่สละ
เตะถึกนี่เตะถึก
ถือบนใต้ใต้ใด
โซลงเสรงแล้วความโทรหาแล้วเพิ่นเป็นบ้าแล้วบัดนี้สิไปแล้วบัดนี้
อื ม
ดึงไว้หั่น
อืม
จะไปจะไปอยู่นี่แล้วจะไปเอานั่นจะไปเอานี่มันไปไปใช้ไปใช้ไปกินน้ำกินน้ำนี่น้ำนี่ยังอันนี้ยังบ่ตอบจอกเพิ่นว่า
อืม
จอกอีหยังแหละนี่ จากเบิ่งคักๆดูจอกอีหยังแหละนี่ จอกน้ำอันนี้มันไผแหละนอน
อืม
มันซึม
จะดึงสะดังอยู่
สลึงสลังอยู่บัดนี้
โอ้
เพิ่งเติบ ตกโต๊ะใส่บัดนี้ให้เพิ่นตื่นเด้
อืมอืม
มันไผแหละนี่ คันปล่อยให้ไปแม่นลมพวดลงแม่นแล้วโลดื
อ ม
กำลังเป็นบ้าเด้บัดของสักก็จนตาสวด
ผู้ตี กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาสนวนคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเนาะเอาเพิ่มเติมมื้อนี้เนาะทางยาน้องสมโอเพิ่นได้มาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยกับทางน้องดอดเพิ่นเนาะเอาเป็นจังไรอาการเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยดีขึ้นบ่หรือว่าแนวใดเนาะจังไรก็พุ่นละไปสอบถามทางเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดมาจังไดเนาะจึงให้เขาตี แล้วก็เฮ็ดจังได ผู้ใหญ่หรือผู้น้อยเนาะรายละเอียดก็ต้องไปถามทางน้องหลอดเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย จังไดทางเพิ่นก็สิได้ให้ คำตอบทางสนวนบ่หรือว่าแนวใดเนาะหรือว่านาง เป็นจังไดนัก นักเกินบ่หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ พอ เว้าไล่นำสาวนวลบ่หรือว่าแนวใดจังไดก็พุ่นละเข้าไปเบิ่งไปโอบไปลมทางน้องเพิ่นเนาะโดย เป็นอะไร
โอ้ย
บัดละงอง
โอ้ยบัด
ย่างขี่ม้า
หลายคืน
สมโอ
หมอ
สบายดีล่ะ
ว่าบ่ให้ย่านขี่ม้า เอ้ยจะตาสวดตาโดนพอแล้วเพิ่น
อื
เราบอกว่าอย่าเตะอย่าเตะ
ม
เตะนี่เตะหาหมูได้
อืม
หาหมูเลงได้
ย่างขี่ม้าเด้อ
เพิ่นหมอว่าบ่ให้ย่าง
หืม
หมอว่าบ่ให้ย่าง
เป็นแนวใดไม่ตุ
เพิ่นว่าให้กินยาแล้วติดตามเบิ่งซะก่อนเพิ่นว่าคันหากคันหยังแล้วจังอัน
อืม ย่าง
มาหาหมอ
โอ้
บ่ให้ยาก
ยาแก้อักเสบบ่
โดยเด้
เป็นแนวใดเพิ่นบ่ให้ย่างไปย้านนั่นเหม็นขี้หมาบ่จัก
เพิ่น อันเพิ่นว่าจังซี่เนาะเพิ่นว่ามันใหม่ไปกวดไปเอ็กซเรย์
เออ โอ้เว้าง่ายๆก็คือแบบว่าความร้อนมันสิไปกระตุ้นกับเลือดกับหยังเนาะ
มันสิเสียสุขภาพเพิ่นว่าจักหน่อย โดย เพิ่นว่าเมื่อเบิ่งอาการมึงซะก่อนเดี๋ยววันนี้
อืม อืม
แม่ของผู้ตีนี่ห่อนใจแล้วของว่าผู้นี้เป็นแล้วบัดนี้มันหลังจากมันเป็นนะมันเพิ่นเช็คเอาหยังเอาแล้วเพิ่นบัดนี้มันหัก
อืม อ
เพิ่นก็ตกืใจแล้วบัด
ม เอาเป็นแนวใดแม่ตู้กกปลายสาเหตุนี่ฮะ
ก็ ว่าเตะบ้านเตะบ้านแล้วบัดนี้เตะบ้านแล้วหมู่ผู้ดึงหันละดึง
อืม อืม
ขึ้นเพิ่นเซลง ดึงขึ้นแล้ว เพิ่นเขาดึงขึ้นแล้วเพิ่นว่าที่เขาบอกว่าชนะเพิ่นจังได
บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นเขาดึงเราขึ้นเขาและเกาะ
เขาดึงขึ้นบางหนึ่งเขาดึงขึ้น
เราละบัดนี้
อืม
บางหนึ่งแล้วแล่นเตะนะ
เด่นเตะหมากบักบานหรือเตะคน
เตะคน
อืม เตะถูกใส่ซะละ
เตะถึกนี่เตะถึกนี่ สุกอันนี้ก็เตะนำ
บาไหล
เออ
กันคอ
บาไหลก้านคอโอ้
เพราะนั้น
หม่องอันตายเลยแหละนี่
หมอนั่นให้การว่าสามเทื่อช้าหม่องเตะ
อ
มันมาบือกให้การว่าบาทเดียวแม่มันว่า
ม มันบ่แม่นเตะอันหมักบานเตะคนเลยอันนี้
บ่เป็นเตะ เตะคนบ่เป็นเตะหมอบาน
ป๊า ด
ตัวเขาน้อยว่าบ่ให้เตะ
ดีแล้วบ่ตาย
นั่นแล้ว
ถ้าถูกบ่อนตายตายได
โซลงเสรงแล้วความโทรหานั่นเพิ่นเป็นบ้าแล้วบัดสิไปแล้วบัด
อื ม
ดึงไว้
อืม
จะไปจะไปอยู่นี่แล้วจะไปเอานั่นจะไปเอานี่มันไปไปใช้ไปใช้ไปกินน้ำกินน้ำนี่น้ำนี่ยังอันนี้ยังบ่ตอบจอกเพิ่นว่า
อืม
จอกยังแหละนี่ จากเบิ่งคักๆด้วยจอกยังแหละนี่ จอกน้ำอันนี้มันไผแหละเขาน้อย
อืม จะดึงสะดังอยู่
ซึ่ง สลึงสลังอยู่บัดนี้
โอ้
เพิ่งเติบ ตกโต๊ะใส่บัดนี้ให้เพิ่นตื่นเด้
อืมอืม
มันไผแหละนี่ เจ้าเพิ่นว่า
อืม
<coughs> คันปล่อยให้ไปแม่นลมพวดลงแม่นแล้วโลดื
อ ม
กำลังเป็นบ้าเด้บัดของสักก็จนตาสวด
ผู้ตีน่ะใหญ่บ่
ทำได้แล้วกูตีนะ
ใหญ่และ
นี่
ใหญ่กว่าเจ้าอีกเป็นบ่าวแล้ว
ส่ำสูงส่ำหญ้าแหละ นหลอด
บักอันตัวตีเห็นไหน
อือ
โอ้
เพิ่นใหญ่กว่าโต
บ่แม่นเด็กน้อยเขาใหญ่กว่า
ก็บ่แพ้แล้วแฮงก็ได้
นั่นแหละ
แฮงผู้ใหญ่ฟาดก็ฮ้วยบัดละง่องแหล้ว
โยตาสวดขึ้นหมดสิเอาก็บ่ได้ผู้ปั๊มหัวใจก็บ่ได้จนแล่นไปหาในครูบัดนี้
อื ม ไผเป็นคนปั๊มหัวใจ
หมู่ของเพิ่นเองนั่นแหละอัน ถีบรถมาหา
ตาขาวอยู่
ว้าย
ได้ยินแต่ชมพู่เว้าดอกว่าตาขาวอยู่ไอ้นวลเอ้ยเพิ่นว่า
อันนี้ก็ไปเบิ่ง ตาสวดโลก
อืม
ไปล้วนกว่าเขา
เดี๋ยวบัดนี้นั่นค่าหืดค่ายาค่าแพทย์ค่าหมอน่ะทางเรารับผิดชอบ
แม่น แม่น
ให้เราติดตามตลอดเด้อแม่ตู้เด้อ
โดยเพิ่นก็ว่าสิติดตามอยู่เพิ่นว่า
ดีแล้วยังยันว่าเพิ่นยังเว้าง่าย
เบิ่ง บัดนี้ในครูก็เด้ในครูอีกเด้บัดนี้
อาๆๆผู้ นายครูก็เห็นแม่นบ่
ในครูก็เห็นให้การเมิดแล้วในครูก็ไปนำอีกสองคนพู้น
อาๆๆเรารับเซ็นรับแล้ว
แม่น
เออ ติดตามแล้วเจ้าก็ไปหาหมอเรื่อยๆเบอร์โทรเอากันน่ะบ่
แล้วบัดนี้หัน ยังเฮาบ่ยากดอกไปหาในครูก็ได้อยู่ดอก
อืม บ่แม่นหยังตอนนี้ถึงเทื่อว่ามันพอคือดีอยู่บัดพู้นแหละหลังๆพู้นแหละมันย้านมันช้ำเนาะช้ำใน
แม่นแม่น แม่นย่านมันแม่นเขาดอยก็ว่าในนั้นแล้ว
เออ
ก็คอยจะว่าจะกวดเบิ่ง
เส้นเอ็นแตกหั้นแหละเออแล้วเพิ่นว่าแนวใดแพทย์หมอเพิ่นกวดเบิ่งแล้ว
อย่าเซ็นอย่าเซ็น หมอของหมอใหญ่เพิ่นว่าให้ เอายามากินติดตามเบิ่งเขาว่ายังหากบ่วินหัวบ่แล้วจังมา
อืม
เพิ่นว่าจังได๋ ถ้าสิเอ็กโกสมองนี่ก็ย้านมันแพ้สุขภาพเล็กน้อย
โอ้มันแฮงไผเนาะเออๆแม่นความเพิ่นหั้นแหละ
ว่าจังซี่แม่น การใช้สุขภาพ
มันดูดเด้
โดยแล้วไปคลินิกหยังเนี่ยกวดแต่ว่ากวดทางนอกบ่ได้กวดสมองเพิ่น
อ
ว่าอย่างนั้นื
มอือๆ
ไปโรงหมอบัดโรงหมอใหญ่
อือๆๆ
ก็ไป ที่แม่นซักใต้คือโอ้ยเพื่อ
แล้วแหล้วเผื่อแม่ย่าไปเนาะ
เดี๋ยวแล้ว เพื่อสิฮอด
แล่นเลยแม่ตู้ก็ได้
โอ้ย ทั้งย่างทั้งแล่นแล้ว
อืมไผมาบอก
เด็กน้อยนักเรียนคือกันนั่นแหละ
อืมๆ
ไว้เด้อแม่เฒ่าเพิ่นว่าหมู่เพิ่นนั่นแหละแม่เฒ่าไว้เด้อเดี๋ยวนี้บักหลอดตายอยู่ยังบ่ทันได้ฟื้นซ้ำมันว่า
อืม อืม
ปัดสะลงองสะลงองอยู่มันว่า มันมาบอก ไปยังเพิ่นยังสะลึงสลางอยู่ รอยนักครูสิเข้าใจว่าขน้อยหายแล้ว
อืม
ตบให้หมอนี่ตื่น
อืม
ตื่นให้มีสตินะ
กินแล้วบ่ยาน่ะ
กินแล้วกินนะครูเอาให้กินเทื่อนึงเลยมาคือว่ากินอีกวันนี้ดอก
อืม เพิ่นบ่ได้ใส่อันสะโลมสะเลมบ่
ยัง บ่
อืม
มีแต่บ่ได้ก็ขน้อยสิป่นข้าวเหนียวให้กินอีก
อืม
กินข้าวเหนียวเด้
อืมๆยาแก้อักเสบอะ
แกอักเสบก็บ่ได้เอาในโรงหมออีกซะได้นี่มาซื้อต่างหากอีกได้นี่
อืม เอาคือว่ามาซื้อต่างหาก
ซื้อต่างหากมีร้านขายยาต่างหากอีกได้เพิ่นแนะนำให้มาซื้อ
โอ้เพิ่นได้แต่กวดซื่อ
บ่ได้กวดมีแต่แนะนำซื่อๆโดย
ๆเออๆแนะนำซื่อๆ
แต่ว่ากวดตะวิดนี่เราก็ยังบ่ฮู้
อืมๆๆ
กวดตะวิดนี่ยังบ่ฮู้ว่า เจ็บไสอยู่ไสแต่ว่าเรื่องเจ็บนี่เจ็บอยู่แล้วเพิ่นว่า
อืม
ว่าจังซี่
เจ็บอยู่ไสทางน้องน้องดอก
เอาลูกนางว่าเบิ่งจุบเทื่อเบิ่ง
หือ เจ็บอยู่ไสหนักที่สุด
อยู่ในกำนี่ได้ไข่แก้มเพิ่น
อืม ตีนบ่ตัวน่ะ
ตีนบ่หรือหยัง
ตีนเตะหรืออันฝ่ามือ
มือ บ่เป็นตีนบ่
มือฟาด
มือกับปั้น
ก็ไป
ปาไปเฮ็ดกันจั่งใดคือว่าเครียดแค้นกันแท้หึ
คนใหญ่เนาะ แนวคนใหญ่ หมอนี่ลูกบ่ทันได้ล้ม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 บ่ทันได้ลูกซ้ำบ่จักบ่ น่ะ หมอน่ะดึงค่ะ
ทีแรกน่ะเตะหมากบานกัน
เด้บอกว่า
หรือว่าผู้นี้ชนะบ่เก่งบ่หรือว่าแนวใด
จักเด้
ทางซุมเฮาน่ะได้7ทางเขาได้3
เออ แต่ผู้ใดหลายๆ
จนฮอด8บัดนี้ฮอด8แล้วทางซุมเฮาฮอด8ฮอด8แล้วมาหายกัน
แล้วบอกว่าอย่าเตะอย่านะอย่าลิ้น
อืมโชเดกัน
อย่าลิ้นบ้านนี่แหละวิลินบ้านมันมีศัตรู
เขาว่าห้องต่อห้อง
อืม
แต่ทางมันหั่น บ่ได้มันบ่
ได้แต่3
แปลว่าทางห้องเจ้าชนะ
ทางซุมเฮาได้ เลย
แม่น
โอ
ก็เหลือใจตอน้นั้นแล้วเขายังเตะ
อืม
ซ้ำใจน่ะเนาะ
ตายแล้วแบบนี้
แต่ว่าบอกว่าเขาน้อยว่าบ่
บัดหน้าเอาแพ้เอาซะ
ให้เตะ
<laughs> บ่อยากแพ้เด้อเนาะล่ะเอออยากชนะหั้นแหละผู้ใดก็
นั่นแหละ แพ้ก็บ่ได้เงินโอ้ไปไกลๆเลยโอ้ผมไปเฮือนเขา
เออ เพิ่นให้เงินนำบ่
บ่ทันได้ได้ดอกกันได้กันในคู่เขาแล้วสิได้
เขาเว้าว่า มื้อหน้าลิ้นอันลิ้นกินเงิน
อืม
อย่าปวดบาดหน้า
มื้อหน้าได้กินอันดิดกินเงิน
โดย
ตอนนี้ยังแบบว่าเซ็งกันแบบแข่งกันซื่อๆบ่แล้วเฮียนหัดแอบนะ
โดย
โดยถ้าลิ้นกับในคู่เดี๋ยวบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
อืม อืมๆเห็นบ่แม่นวลเว้าอยู่มื้อน่ะระวังเด้อหมักบานน่ะว่า
พาลิ้นเด้ นั่นแล้วก็ยังว่า
อืม
น้องก็บอกมาให้เตะมาให้ลิ้น้
โอ บ่แม่นอันคนอื่นคนไกลเดะถือเหตุการณ์นี่ก็อ้ายเฮาแท้ๆไดเตะหมากบานนี่แหละหมากกะโต๊ะนี่แหละ ว่าบ่เตะซะหมากกะโต๊ะไปเตะคน
นั่นแหละ เตะคน
ขาจนหัก
นั่น
อันนี้ยังดีส่ำนี่เออ
แม่น เจอแขนหักบ่ขากระลุยบ่เดี๋ยวนะ แต่ชีวิตเพิ่นว่าเพิ่นจังนั่นแหละเพิ่นว่าจังเตะบาน
อืม
เทื่อคือไม่ขาด
แฮงของคนเวลาหืนนั่นมันบ่แม่นพอด้ามเดะ
พ่อเพิ่นจะจอยว่าจอยเตะบ้านคิดว่าเขานอกว่าเพิ่นไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าบ่
อืม
นะ เตะบ้านลิ้นบ้านลิ้นไปยังจนตัวเองจ่อยหั้นนะ
อืมมีตู้ก็เว้าตวงหลานไปตุทีป
เดี๋ยว <laughs> เว้าเนาะเขาบ่ได้สูบบ่ได้สูบคือจอยแท้ว่ะ
<laughs> เออ บ่เฮ็ดดอกมันบ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ดดอกทางนั้นเบิ่ง
เฮ็ด บ่ให้อยู่เด้อว่าเขาเฮ็ดนี่ว่ะ
อืม
บ่เรียกมักได้แนวนี้ว่ะ
คือว่าแล้วถามหลานทางที่ดีเนาะย้านว่าไปเฮ็ดทางที่มันบ่จบบ่งาม
โดย เราต้องถามก่อน
อืม
แล้วก็แม่นบ่หรือบ่แม่นต้องถามครูไป
อืม
คันแม่นแล้วหยุดบ่ไปโรงเรียนเพิ่นว่าแนวนี้แหละ
อืม เซ็นกันแล้วบัดนี้ถ้าว่าเป็นนั่นน่ะเกิดเหตุอีบัดนี้สิว่ากันแนวใด เซ็นกันไว้แล้วบ่
เพิ่นเว้าอยู่ในอัน
ห้องการ
ห้องการเพิ่นจดชื่อจดหยังเมียนี่เด้เท่านั้นเท่านี้
อืม อืม
ก็เอิ้นแม่ผู้ตีมา
อืม
ในโรงเรียนนั่นแหละแล้วก็ไปหาหมอนำกันบัด
อืมแล้วก็ไปนำกัน
โดย ไปลงรอเพิ่นก็เด้อจังซี่เด้อเดี๋ยวเครียดจะสั่งกันเด้อเพิ่นว่าเบิ่งค่อยๆเบิ่งหั้นแหละเพิ่นว่าคอยติดตามเบิ่งเพิ่นบอก
อืม อืม
ให้เครียดให้สั่งกัน
บ่เครียดแล้วแสดงว่าคนบ่เป็นหยังเดมเจ้าก็รับผิดชอบเด้ อืม
ก็
หันใจเจ็บบ่ล่ะ
เจ็บอยู่ไสหันใจ
หันใจเจ็บอยู่บ่ ถ้าผิดปกติก็ต้องบอกยาเด้บ่ให้อำเด้ตัวนี้
บอกแล้ว เอาความขี้เลาะมันเองเอ้ยเดี๋ยวว่าเป็นบ้าแหละเป็นบ้าแล้วห้องแล้วก็น้อย
อืม อืม อืม
พวกนี้คู่กับหัวแล้วบัดนี้แต่ผมก็น้อยไปปั้นหูดังเพิ่น
โอ้ <laughs> จังพอหั้นแหละ เออ
พวกมันเป็นบ้าแล้วก็ปล่อยไปตายโลดหลบ
อืม โยพวกมันนั่นเด้
ดึงเมียแน่ตอนนั้นโทรหาเนี่ยดึงเมียไป
โอ้ตกใจแล้วเราก็คิดว่าหนักแฮงอะดีว่ะอืม
ลูกศิษย์จน ห่มเต็มอยู่ลูกศิษย์นั่นเจ้าของเจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียน
อืม
ห่มอยู่นะ ครูสองสามในครูหุ่มกันอยู่หั่น
เออในครูเพิ่นก็พาไปนำกัน
โดยพาไปนำกันแล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปซื้อยา
อืมดีแล้วเพิ่นก็พาไป อา
ซื้อยามาให้แล้วมาเบิ่งอ่านเบิ่งให้ผู้นี้อ่านเบิ่งแล้วมันบ่ถือกับยาแก้เจ็บทางในอะนะ
อืม
แต่ว่าคันมีก็ให้กินโลดแต่ว่ากินโลดแก้เจ็บทางในนะป้องกันไว้
อืม
เขาน้อยว่านี่
เออเพิ่นบ่ให้ย่างให้หยังอันนี้เนาะ
บ่เพิ่นว่าบ่ให้ยากเพิ่นว่าหมอว่า
อืม อืมๆ
แล้วเพิ่นก็ไปซื้อยาอย่างละราคาให้ ตายกันละบาดนี้มันเป็นหยัง
อืม
เย็น <laughs> มันหักเด้
อืม
มันจากกันนะ
มีแต่ฮากกับฮาก
จะหัก ถามนะครู
อืมเฮ็ดหยังเด้อะนะ ไว้ล่ะเฮ็ดหยังอะน่ะ ตำหัวจังไข่ เออเอาตำตำตำมากิน
แม่เลิกเอาเลยเด้หันในคอนะ
เป็นหยังก็
นี่ใช้คอแม่เลิกเอาเลยเด้
อ้าวซั่นบ่
<laughs>
โอ้ยเนาะ
เอ็มบ่เห็นเลอะแล้ว
ของงามดอกแม่เอาเลย
เลอะซะ นั่นแหละ
แม่เป็นผู้สาวแล้วซะบัดนี้
<laughs> ลูกเป็นผู้เฒ่าเนาะ
เออ
มาฮอดพี่ได
<laughs> มื้อวานนี่บ่
โดยเมื่อเช้านี่อยู่เฮิงแล้วกูบ่ให้กินข้าวขน่อยวะกูบ่มีข้าวให้กิน
เอ้า คือว่าซั่นยาก็ได้
ให้เลยเด้
เออ
ให้เลยอยากได้อีกบัดนี้บ่มีหมดเลยจะมาจะไส
อืม อื ม
ไผสิมาแบกข้าวให้กินอีกบัดนี้ตัวเองว่ะ
อืม
ขายนั่นขายนี่มันสิทุบอยู่บ่กระสอบข้าวขน่อยว่าสิแหละ
มันก็บ่ไหวแล้วว่าเนาะ
<coughs> โดย
ย่าก็กินนี่ก็สี่คนกินเลย
แม่นหมดแล้วเด้โตนโพดของพ่อเสียงเอามาน่ะหมดแล้ว
บัดสิ เออ เออ
มาจะไสวะ
สิมาเอาแบ่งพุ่นแบ่งพี่มันก็บ่กุ้มแหละ
นั่นแหละ แบ่งคนแบ่งพี่ก็บ่กุ้ม
มันบ่นั่นดอกแม่ตู้เอ้ยคือว่าหั้นแหละมันก็บ่ให้ก็พอให้
นั่นแหละ
เออบ่ให้ก็พอให้
ไฮไลท์หักเขาหน่อยก็คาดบาดนี่
เออเออก็ให้ส่ำเจ้าให้ได้ให้หลายก็คือว่าหั้นแหละ
ของหันน่ะให้ลูกอยู่ของหันตอนแม่ไปอยู่คุกนะแต่พอคนบ่ทันออกมานะ
เออ เออ
เอาให้ลูก
สงสารหลาน
แม่น
หลานผู้นั้นอีก
แม่นบัดนี้ผู้นั้นก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกผู้นี้ไปเฮ็ดบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกจะมาเอาทางนี้ไปเกลือทางนั้นผู้นั้นผู้นี้
อืม อืม ทางพุ่นมันจักคนซะทางพุ่นก็
ทั้งคนก็เขามีแต่สองสามพ่อลูกเขาแหละ แล้วก็น้องเมียอีกเด้
เออ ให้กินนำกัน
โยมันสิหอมบ้านแหละแล้วก็ลูกน้องเมียอีกเด้สามกันกับอีโอนี่
อืม อืม
เว้า ขน้อยว่าบ่ได้เป็นข่อยเกลือลูกหลานผู้ใดได้เนาะ
อืม
บ่แม่นลูกหลานตัวเอง
อีกอย่างมันก็เฮาก็บ่ได้ เว้าง่ายบ่ได้ร่ำได้รวยเฮา
โดย
ก็บ่ได้โชคได้หาหยัง
เงินคำก็อยู่มาแต่ไสว่ามีก็บ่แม่นสิบ่กินตัวเองว่าปากท้องได้ลูกตัวเด้
อืม อืม
แม่นโยให้ไปโรงเรียนหน่อย
อืม
ปัญญางไปหันไปนี่เด้
อืมนอนเด้อล่ะเอ้ยถ้าว่าเจ้านั่นก็นอนเหยียดแข้งเหยียดขาเด้อ
เนาะซื้อหันซื้อนี่ ซื้อหันซื้อนี่ ซื้อนมบ่เลตาซอยบ่หยังบ่ลางเทื่อก็มีแต่วิวบ่
อืม
กินราคาแพงๆนะปัญญากินราคาถูกกินเลตาซอยพอมีแฮง
อืม อืม
เนาะวันนี้ มันคือ
อืม
บัดนี้ปึ้ม100หน้าหรือ200หน้าก็บ่ให้ลูกใช้ว่า
อืม
ให้เอาปุ่มหัวยาวๆให้พับออกพับเข้าได้เผื่อมึงอย่ามาสั่งกูเด้อหน่อยว่า <laughs> มึงอย่ามาสั่งกูเด้อเตงว่า
เป็นอะไรบ่อยากให้ลูกเอาปึ้มหัวใหญ่ไป
บ่อยากให้เอาหัวละ200หน้า200ใบหั้นนะให้เอาหัวปึ้มใหญ่ๆยาวๆเพิ่นว่ามึงอย่ามาแนะนำกูเตงว่ามึงหยุดโลดเรื่องแนะนำหั่น
อืม อืม อืม
มึงเป็นผู้ดีกว่ากูบ่กูหน่อยว่าสิ <laughs> อยู่เด้มันก็ได้
เออมันก็สุด
เด้สาวทองเด้หัว
มันก็สุดนำเจ้าหั้นแหละเนาะเจ้าเบิ่งเจ้าแยงแต่ใดมาอืม
นั่นแหละ เดี๋ยว มึงมาแนะนำอ่ะ นี่ให้เอามันปึ้มหัวรูๆใหญ่ๆยาวๆเพิ่นว่าโธ่
อืม
มึงมาแนะนำกูหน่อยว่า <laughs>
นอนบ่อยากนอนบ่ ยากุมมาจัก
ย่านอยู่
อืมนอนก็นอนแหละ
อยากนอนคาไปอยากนอนตามทางบ่ให้นอนนอนตัวคุณแนมคุณแนมผี
อืม อืม ย้อนว่านั่นเนาะ
โดย ผมเห็นลายได้ตาศิรานอยู่ในเขตหาตะกี้เป็นตำรวจนี่แล้วก็นอนนะ
อืม กุมนอนเด้มันกอมอืม
แม่น แล้วบัดนี้ก็ ในหูดังเราเนี่ยมันเป็นน้ำยางเหลืองออกได้คือขี้หมู
อืม
นอนแล้วว่า
นี่เลือดบ่ได้ออกติ
โบ
ทางจมูกบ่ได้ออกติ
ออก
อืม แน่นย้านเด้อบาดนี้เด้อ
ในครูเห็นแขนนี่ก็ยังย่านแล้ว
อืม
ที่ช้างกระดอกกระเดี่ยแท้เราอ่ะ
อืม
เอ้าแต่น้อยพวกล่มใส่ไทยว่ะ
อืม
<coughs> หมอหนึ่งจุไผ่ จุขี้เหงื่อ
อืม
แล้วก็ไผ่เราบ่ได้ไว้ในเฮือนน่ะ ไปยืมก็ไผ่คนอื่นอีกมาดังไผ่ดังไผ่อุดยุงว่าซั่น
อืม
โอ้ยมันอุดตัวเองที่ เป็น2 เดือน3 เดือนยังบ่อยากดีได้ให้กินยาบ่กินเฮ็ดได้ก็บ่กินเอาใส่กับมันกินหากมันว่าฝ่ามือใส่ข้างนั้นข้างนี้มันให้ทอกแดกลงมานี่
อืม กินได้อยู่ติอันนี้
กินได้อยู่แต่ยังน้อยเนี่ย
อื มใหญ่เลย อืม
อันนี้แหละถอดแคปซูลมันได้ออกแต่ยังน้อยนะเพิ่นบ่กินเด้
อืม
บัดนี้
เป็นเอาเป็นพุ่นให้
เรื่องขน้อยเขาถอดออกใส่บ่วงแล้วบัดเพิ่นบ่อยากกินนี่สิได้ยาเด้เนาะ
อืม เช้าแล้วก็เพิ่นก็มาผูกแขนบัดนี้ก็นอนย่อนๆให้หันให้มั่งคือเก่าแหละ
โดย
อืม
ก็ว่าในนั้นแล้วเป็นไงเนาะนะ
อืม
แล้วบัดนี้หันต้อง ให้ในครูออกความเห็นเนาะ
อืม
ความเห็นในครูสิตัดสินว่าได้ว่าจังไดเท่าใดก็แล้วแต่เพิ่นแม่นบ่
อืม
โดยขนอก็ว่าในนั้นแหละ คันเฮาสิเอาแต่กรรมสิทธิ์ของเฮาก็
บ่ได้
บ่ได้
อืมพึ่งพาผู้ใหญ่เพิ่นหั้นแหละอือ
เพิ่นก็ทำ โดย ขนอก็ว่าในนั้นแหละคิดในใจนะ
อืม ไปไสล่ะบัด
<coughs> ไปไส
ไปเหี่ยว
ไปไสเพราะว่าน้ำก็อยากหยังก็อยากบัดห้วยคุบน้ำซ้ำคุบหยังนี่
อืม
พูดใต้พูดเหนือ
ห้ามกินเย็นเด้อ
กินเย็นเลือนกามพอดีตายโคโล
อืม ยังบ่พากินเย็นน่ะ
เด้เสืออันนี้ เสืออันนี้ไม่แต่ขี้ดินนะ
ดินนี่ได้ยันเจ็บกิ่งเกือกอยู่ในเดินค่ะ
ขี้ดินแม่นขี้ดินกับอันขี้หยังขี้ไม้นะเขาน้อยได้เก็บออกกับแม่ครูเพิ่นให้เก็บเอาให้
อืม อืม
มันจะมาเนี่ย
ทำมาปีแล้วเกือบเจ็บเนาะ
ว้าย บอกอย่าไป
อืม
จะเตะบานบอกเขาได้เถื่อแต่พวกเพิ่นสิต่อยตอนนั้น งดเมียนไว้มือหนึงนะงดเพิ่นไว้นะแต่เป็นบ่คิดโอ้ยันผู้ใหญ่หายจะงดไว้หลายมืออยู่
อืม อืม
<laughs> ยันผู้ใหญ่หาย
เพิ่นบ่ฮ้ายดอกให้มันไปถูกหลักการ
นั่นแหละ โดย แกเรางัดไว้มือหนึง
อืม
จะได้ให้เพิ่นไป ไปแล้วบัดนี้หั่น คันเล่นลิ้นบ่เตะบ้านบ่เลยบอก
อืม ครูก็บ่ได้สอนลูกศิษย์เลยไปนำคนผู้เดียวเลย
โดยบริษัทลูกศิษย์อันนี้
<laughs> ครูไปจักคนน่ะ
<coughs> ครูอยู่ในห้องการจากมือมามือตะเวนก็ มีสองบ่หรือสามเลยหรือผู้หนึ่ง
อืม อืม
ไปนำกันสอง
อืม
สามทางผู้พ่อแม่
รถเพิ่นนำ
โดยกันซ้ำล้อ
อืมอืม
ก็ซื้ออันนี้ให้ก็แม่พูดอันนั้นแล้ว ซื้อให้
อืม ตกใจแล้วเนาะเราก็ได้
โดยเขาก็ตกใจแต่เขาก็ได้พอดี
โอ้สร้างเว้า
หมอแนะนำให้ในนั้นนี่เลยเราก็จำดีใจได้บัด
อืม อืมอยู่
นะเอาไม่เท่า
ย้านแล้วบ่บ่ติไผแล้วเนาะ
บ่ตกใจเพิ่นว่า โดย
ผู้เป็นแม่ก็ได้
แล้ว
ในเพิ่นก็บ่ฮู้บ่เห็นนำ
ยัน นั่นแหละ
คิดว่าลูกไปร่ำไปเรียน
นั่นแหละ
ได้ยินมานี่มันก็ตกใจเด้
ลูกก็ปบเลยนะลูก
อืมบ่เห็นเลยพุ่นน่ะ
เห็นแล้วไปหลีเฮือนว่าซะ
โอ้เห็นแล้ว อืม บ่แม่นย่างถอยหน้าถอยหลังบ่ตัวเองว่าเว้านำเอาเจ้า
ว่า
จักแล้วเรา <laughs> เอออยู่กระดูกเด้กกหูแม่นบ่
นี่แหละการนี้แหละโทม นี่แล้ว
อืมยังไข้อยู่
ไปมองได้ยังไข่ได้นี่หมออัน
มันเศร้า
ในครูอันนั้น เอายาทาให้อันใจแม่ทาให้ก็บ่ให้ทาให้เพิ่นทาให้เอง
อืม มื้อนี้ยังบ่รู้สึกเจ็บดอกพู้นนอนอีกคืนนี้ตื่นเช้ามารู้ดอก บ่อนใดเด้อ
นี่ก็คอไข่แล้วแล้วบัดนี้เป็นงูอีหล่าคอเหลืองแล้วไป
อืม อืม
ไม่ไหว
ถ้ามาปีมันสิเป็นไปแล้ว
เป็นงูเห่า เนี่ยสิไปใช้บัดนี้ เอาแม่นวลจับอยู่ยังนั่นน่ะ ไปใช้
ไปแล้ว <laughs> ไปหาเอื้อยแล้วบัดนี้
เป็นบ้าไปก็บ่ได้ได้
เออ
จะพูดหันพูดนี่ได้เสานี่ฮะ
โอ้ยเนาะ อืมไข้ดอก มีแฮงแล้วอืม
หาส่งเสื้อมาเปลี่ยนให้จักเจ้าตัวใดวะ
บัดละง่องแล้วบ่ติงบ่หยังดอกโอ
โย่ ตายเลยแล้ววะยางทั้งยางทั้งเลนน่ะ
้ อืม
คิดว่าอยู่ในห้องการบ้านแต่ดอกว่าเราอยู่ห้องการโรงเรียน
อืม
เขาอีเรื่องประเสริฐเหรอไปใช้เจ้าเห็นขนอยาง
อืม
ผมไม่ขาใครเครื่องขางกำแพงเอ้า
อืม ก็สังเกตย่างเด้อหั้นเนาะ
ได้ยินว่า โดย
คือย่างสิไวๆว่ะ
พอได้ยินว่าคือว่าตีกันว่าหมอหลอดตายจะละงองอยู่ว้ายว่าไปอีกแล้วฉัน
เออ
<laughs> เฮาก็อีหลีแล้วว่าเขาไปนำอยู่เดี๋ยวนี้ว่ะ
เออ
เห็นขี่หลอไปวันเห็นแล้วก็
เออ
แม่มันแล้วก็ได้ ເພິ່ນຊິຄິດວ່າຂ້ານ້ອຍເວົ້າຕົວະນະ.
ເອົາໄປເຮັດຕຳມັນຫົວຈັງໄຄກັບເອື້ອຍແລ້ວບັດ ແລ້ວແຫຼະ ຜັກເຮັດຫຍັງນະ ຕຳຫຼືຊິກິນ ຜັກລີ້ນ ອຸ້ຍ
ກາບມັນຊື່
ໆ. ໂອ້ຍ ຊັ້ນບໍ່ ນຶກວ່າຜັກຕຳນະ. ເອົ້າ ດີແລ້ວບາດນີ້ ໃຄແລ້ວ ແມ່ນວນກໍຕົກໃຈວ່າແຂງແກ່ແລ ນອນໂຮງໝໍໄປຈັກດອກວ່າ.
ນອນກິນຢານີ້ເຂົາເຈົ້ານອນ ນອນ
ແມ່ນ
ນອນໄປໂລດ ແລ້ວວ່ານອນເບິ່ງພັກຜ່ອນອາການ ມັນວ່າ ໂອ້ຍ ຕາຍຄັກໆວ່ານອນໂຮງໝໍ.
ຢ້ານແລ້ວເນາະ.
ຢ້ານແລ້ວ. ຊິໄປຍ່ຽວໄປຕົດຢູ່ໃສວະ
ປັ່ນເຂົ້າເດີ
ຈັ່ງໃດອີກ
ປັ່ນເຂົ້າກັນ.
ນວນກໍລິ້ວມາເລີຍ ເຫັນໄດ້ຍິນແມ່ຍ່າເຈົ້າໂທລິ້ວມາເລີຍ ວິ່ງມາທັນທີ ບຸນໄດ້ເຕີມນ້ຳມັນລົດເດ້.
ໂດຍ.
ຕອນເຈົ້າໂທມາລອບສອງ ລອບແລກບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງ.
ແມ່ນ.
ຂີ່ລົດເດ້.
ບໍ່ໄດ້ຍິນຫຍັງ. ຕົວເວົ້າບໍ່ໄດ້ຍິນຊ້ຳ ວ່າບໍ່ໄດ້ຍິນໃນໂທລະສັບຊ້ຳ.
ໂຍ ຕົກໃຈໄດ້ວ່າອາການໜັກແຮງອະດີ ເລືອດຕົກຢາງອອກກໍຫ້ວຍ
ເອງໄປກວດ
ຄັນຫ້ອງສຸກເສີນແລ້ວວ່າ
ກວດ ເອີຍ ຄູຈະບິດທີ່ວ່າຂະນ້ອຍຫາຍແຫຼະ ໄປກວດເພິ່ນກໍຕື່ນ ວ່າຕາຍໄດ້ຕິ ຕາຍແລ້ວບໍ່ມີໝ່ອງເກີດໄດ້ ຄູ
<laughs> ຍ່າກໍເວົ້າໄປຊັ້ນ.
ໂດຍ ຕ້ອງກວດເອົາແບບນີ້.
ແມ່ເອົາເສື້ອນອກມາໃຫ້
ແລ້ວນີ້ໄປເກີດຢູ່ນຳມັນໝາພຸ້ນແລ້ວວ່າ
<laughs>
ກວດແລ້ວວ່າມັນຕື່ນ
ດຶງສະຫຼັງແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ດຶງສະຫຼັງຄືກັນກັບ
ລະວັງມີດຊິປາດມືກະດິຫັ້ນ.
ແລ້ວຈະຫຼິ້ນນະໂອ.
ວ່າ ເອົ້າ ເຫັນອັນນ່າ ຄຸໝາກແປດໝາກຫຍັງ ມີຕູ້ຫັງກຳລັງຊິປິດບໍ່ນີ້ວະ.
ໂດຍ ຫາກະຫົດ ຫົດແລ້ວ ແລ້ວກະແລ້ວແລ້ວເນາະ ບາດນີ້ມາແປດ ຫາເລືອກໝາກແປດ ຕົວໃດໃຫຍ່ກໍເກັບເອົາວ່າ. ບໍ່ໄດ້ຈັກຖົງຈັກໃດວ່າ.
ເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່ລອບແລງບາດນີ້?
ນາຍລະຫາຍໜ້ອຍຢູ່.
ນັ້ນ ເຮັດແນວໃດ? ຫາຍຫາຍ ອະໄລຕ້ອງໄປແລ້ວ.
ໝູ່ເຮົາເສັງສອງມື້
ດີແຫຼະເພິ່ນຮ້າຍ ໄປຢ້ານເຈົ້າບໍ່ເປັນໜັງສື.
ຕັ້ງໃຈເສັງ.
ໝົດອາທິດນີ້ ອາທິດໜ້າກໍແມ່ນພັກເລີຍ.
ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນເສັງແລ້ວ ກໍຂາດໄປ.
ຈັກແຖວບ້ານເຮົາຄືວ່າມື້ອື່ນນີ້ຄືວ່າຢຸດເລີຍໃດ.
ບໍ່
ແມ່ນ ຮຽນເສັງແລ້ວໄດ໋ເດ້.
ໂອ້
ມື້ອື່ນນີ້
ຊິມານີ້
ຄືວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ເສັງ ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ພັກເນາະ.
ໂດຍ ຫາກໍໄດ້ເສັງເທື່ອໜຶ່ງນະ.
ຂະໜາດເສັງແລ້ວເດ້.
ເສັງແລ້ວແຫຼະ.
ໂດຍ ຂະໜາດມື້ອື່ນຂະໜາດກໍຍັງມາໃໝ່.
ໄປໃໝ່ອີກ ເສັງເລີຍ ເສັງເທື່ອໜຶ່ງ 10,000 ນະ.
ໃບໜຶ່ງ 10,000 ເສຍສອບເສັງ.
ຄ່າເຈ້ຍສອບເສັງອີກ.
ໂດຍ.
ตั้งใจเฮียนแหละเพิ่นให้เซ็งก็เซ็งเด้ปีหน้าสิได้ขึ้นห้อง
แม่เอาไปอันน้ำให้ปิด
แม่นแหละ คันว่าคำบ่เป็นแหละ
อืมอ่ะ
ขนม
เรื่องก็แวะซื้อขนม
ขนมปัง
ไข่มาฝากเด้อ
ขอบใจ
บ่ได้แวะฮอดตลาด <laughs> ตกใจแม่ย่าจะว่ารถวิ่งมาเลย
เฒ่าเนาะเฒ่าแล้วผู้สิตายกับปานนี้เนาะ
เออ
ตายก็ตายเทิน
<laughs>
<laughs> จวดกันอยู่ยันเพิ่นไปเกิดน้ำหีมาอีหลี <laughs> นี่ว่าแม่นวล
เออเอาดีแล้ว บ่เป็นหนักค่ะเออ ฮะ
ตบโต๊ะตบตังใส่อยู่
<laughs>
ยันเพิ่นไปยันเกิดน้ำหีมายังบ่ทันได้เกิดจะบ่จักเพิ่นทำบุญให้ <laughs> จนวิทย์นะครูตกใจเลยขะหน่อยตบตบจวด
บ่ <laughs> เอ้ย โดย เออ เอาจึงได้ไข้แน่แล้วก็แม่นวลกับป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ยเอา
โอ้ยสบาย
เออ
ขอบใจหลาย
ดี
โดย
ไป สบายเดินทางปลอดภัยเดินไปนวล
โดย อ่ะโอเคเพิ่นพี่น้องเอ้ยอาการน้องหลอดมันก็ดีขึ้นแล้วล่ะเนาะอาสนวนที่แรกก็ตกใจว่าเพิ่นสิ อาการหนักเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ได้ยินน้องส้มโอเพิ่นว่าก็โอ้ยว่าซั่นตาสวดตาแข็งว่าซั่นเนาะ โอ้ย ก็พอดีใจนำน้องเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยอาการเพิ่นดีขึ้นแล้วแล้วก็ทาง แม่ผู้ที่ เพิ่นเตะน้องหลอดเพิ่นก็ จ่ายค่าเสียหายหรือว่าค่าหืดค่ายาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอาจังไรคลิปนี้เนาะทางสนุนก็สิได้ขอจบคลิปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี